สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเปียวแล้วก็ครู
ครูซิลนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการแปรงฟันกันนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะไปแปรงฟันกันนะคะ เราต้องรู้จักอุปกรณ์นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างอ่ะเริ่มที่นะคะ อันนี้คืออะไรคะครูซิล
แปรงสีฟันนะคะ
อันนี้คือแปรงสีฟันนะคะ
อันที่สอง
อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรคะครูซิล
ยาสีฟันนะคะ
อันนี้คือ ยาสีฟันนะคะอ่ะต่อไปค่ะ อุปกรณ์ของเรา อันนี้คือ
แก้วน้ำนะคะ
แก้วน้ำนะคะอ่ะสุดท้ายนะคะ อุปกรณ์ในการแปรงฟันของเรา อันนี้ก็คืออะไรคะครูซิล
ผ้าขนหนูหรือผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ เรารู้จักนะคะ อุปกรณ์ในการแปรงฟันกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปแปรง
เรามาเริ่มแปรงฟันกันนะคะ โดยบีบยาสีฟันลงบนแปรงสีฟัน เท่าเม็ดถั่วเขียว หรือเท่าที่เราต้องการนะคะ จากนั้น แปรงฟันด้านหน้า โดยฟันด้านล่าง หลังจากแปรงฟันให้สะอาดแล้ว ก็บ้วนปากด้วยน้ำสะอาด และตามด้วยผ้าเช็ดปากให้แห้งนะคะ
เด็กๆอย่าลืมแปรงฟันหลังรับประทานอาหารกันนะคะ
และก่อนนอนกันนะคะ
บ๊ายบาย